สวัสดีค่ะ พบกับรายการ TNN Golf Club นะคะ และช่วง Exercise แบบนี้ค่ะปูพิษมีท่าอะไรมาแนะนำท่านผู้ชมคะ
ครับวันนี้นะครับก็ยังเป็นเรื่องของเอ่อเพิ่มความแข็งแรงของหลังอยู่นะครับแต่ว่าสำหรับสัปดาห์นี้จะเพิ่มความยากขึ้นไปอีก
งั้นถ้าใครทำท่าอาทิตย์ที่แล้วก็สามารถทำท่านี้ continue ต่อได้เลยใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
โอเคทางนั้นไปชมกันเลยค่ะ
ครับสัปดาห์นี้นะครับยังอยู่ที่ท่าออกกำลังกายเกี่ยวกับหลังส่วนล่างอยู่นะครับ เพราะว่าเวลาที่ท่านนักกอล์ฟเพิ่มความแข็งแรงแล้วก็ยืดหยุ่นของหลังส่วนล่างได้ใช่ไหมครับท่านนักกอล์ฟจะได้ไม่มีอาการบาดเจ็บด้วยนะครับนี้รวมถึงกิจวัตรประจำวันของท่านเนี่ยจะช่วยเสริมบุคลิกของท่านให้หลังตรงมากขึ้นด้วยนะครับโอเค ท่านี้นะครับจะเริ่มจากท่านอนคว่ำเหมือนเคยนะครับ โอเคท่านี้นะครับ ชื่อท่าว่า Pilates Breaststroke นะครับโอเคให้ท่านนักกอล์ฟ ยกตัวขึ้นนะครับพร้อมกับยกแขนขึ้น นะครับต่อไปนะครับให้วาดแขนมาด้านข้าง งอ แล้วเหยียดไปข้างหลัง นะครับ ยกตัวขึ้นวาดแขนมาด้านข้าง และเหยียดไปข้างหลัง ทำอย่างนี้ไปเรื่อยๆนะครับ ประมาณ สิบถึงสิบห้า ครั้งนะครับ โอเค ท่าต่อไปนะครับ ผมจะเรียกท่านี้ว่า Eagle นะครับ เราจะกางแขนออกลักษณะเหมือนกับกางปีกนะครับคราวนี้เราจะกางปีกใช่ไหมครับพร้อมกับยกตัวขึ้น สำหรับท่านนักกอล์ฟนะครับที่เคยมีปัญหาที่หลังส่วนล่างนะครับให้ลองเอาท่าสองท่านี้ไปลองทำดูนะครับ แล้วท่านจะมีกล้ามเนื้อหลังส่วนล่างที่แข็งแรงขึ้นแน่นอนครับ
ถ้าท่านผู้ชมท่านใดทำอาทิตย์ที่แล้วไปแล้วใช่ไหมคะแล้วมาทำท่านี้ต่อก็จะเพิ่มความแข็งแกร่งมากขึ้นใช่ไหมคะพี่พี
ใช่ครับผม
โอเคค่ะถ้างั้นเดี๋ยวอุ๋มก็ต้องขอตัวไปฟิตร่างกายหน่อยแล้วสำหรับวันนี้อุ๋มกับพี่ต้องลาไปก่อนพบกับรายการ TNN Golf Club ได้ใหม่ทางช่อง ที เอ็น เอ็น ยี่สิบสี่ แห่งนี้ค่ะสวัสดีค่ะ